ทำเป็นวิดีโอนะคะ น่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
เป็นไงบ้างวันนี้น้องแบมกับ กิจกรรมของ Salt and Glory
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบมรู้สึกว่าอบอุ่นมากแล้ว homey มากค่ะได้แบบว่ามาตกแต่งคัพเค้กกับทุกคนนะคะแล้วก็เป็น skill หนึ่งที่แบมชอบอยู่แล้วเพราะว่าแบมชอบทำขนมอยู่แล้วนะคะก็วันนี้ happy มากๆค่ะ
พอได้ลองทำแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับบุคลิกเราไหมครับวันนี้
ก็จริงๆถือว่าใช่เลยค่ะคือแบมเป็นคนหนึ่งที่ชอบของหวานมากแล้วก็ ชอบทานชอบทำค่ะแล้วก็แบบว่า ชอบดูหา inspiration ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอองานเนี้ยตอบโจทย์อะค่ะแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นใหม่ Vanillalicious ของ Soap and Glory ก็เป็นหนึ่งกลิ่นที่แบมชอบมากจริงๆอะค่ะหอมมากค่ะ
ก่อนเรา มาพูดถึง product นิดนึงในส่วนของ
ค่ะ
Salt and Glory ที่เป็นวานิลาลูเชียสอันเนี้ยครับเป็นไงบ้างพอได้ลองแล้ว
ค่ะ คือจริงๆตัวนี้ ลายนี้มี4ทั้งหมด4ตัวใช่ไหมคะคือแบมอะชอบทุกตัวเลยแต่ว่าถ้าให้เลือก1ตัวที่ชอบที่สุดอะจะเป็น Body Butter เพราะว่าคือ Soap and Glory Body Butter เขาเป็น signature อยู่แล้วคือช่วยความชุ่มชื้นได้ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นหอมติดทนนานค่ะคือใช้คืนนี้พรุ่งนี้ตื่นมาก็ยังหอมติดเสื้อผ้ายังติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบมากค่ะ
เป็นความหอมแบบกลิ่นลูกคุณหนู
ใช่ feel แบบหอมแบบลูกคุณหนูแล้วก็น่าค้นหาคือมันมี top note แล้วก็จะมีแบบคือเป็นวานิลาแล้วก็จะมีความซ่อนความช็อกโกแลตที่ดูเป็นแบบช็อกโกแลตกับคาราเมลที่มันดูยูนิเซ็กซ์ได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออชอบมันดูลูกคุณหนูแต่ก็มีความแบบติดขี้เล่นเซ็กซี่นิดๆด้วยค่ะ
ถ้าแบบว่าได้ใช้มันจะเป็น feel ไหนคะในแต่ละวัน mood ในวันนั้นมันจะเป็นประมาณไหน
คือแบมว่ามันเป็นลุคหนึ่งที่แบมรู้สึกว่าพอมีกลิ่นเนี้ยวันไหนที่ใช้ Soap and Glory กลิ่น Vanillalicious ก็จะรู้สึกว่า เรามีความสุขเหนือ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเพราะว่าแบบเราหอมแบบว่า dreamy มันเป็นแบบ dreamy มากๆค่ะ
มีเคล็ดลับในการที่เราตัวหอมได้ทั้งวันไหมคะแบบ
คือจริงๆตัวเนี้ยหอมไปทั้งวันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนอยากให้ติดเป็นพิเศษอะก็จะอาบน้ำด้วยกลิ่นเดียวกันคือใช้สบู่เสร็จก็ใช้ body lotion แล้วก็ใช้ body butter ในโซนที่แบบว่าพวก เข่าหรือศอกเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มความติดทนนานให้กับกลิ่นค่ะ
คือรับรองว่าถ้าใช้นี่ก็หอมทั้งวันแน่นอน
อยู่ได้ทั้งวันค่ะเหมือนคนอาบน้ำตลอดเวลาค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้แบมฝากค่ะ
<chuckles> ค่ะก็ฝากด้วยนะคะVanillalicious นะคะของ Soap and Glory เป็น1 product 1กลิ่นนะคะที่แบมชอบมากๆคือ added to my favorite เรียบร้อยแล้วนะคะก็เชื่อว่าทุกคนถ้าได้ลองเนี่ยก็จะชอบเหมือนกันค่ะ
แบมคือเตรียมเหมาเลย
มีครบเรียบร้อยแล้วค่ะมีหลายเซตด้วยค่ะ
<laughs>
<chuckles> ค่ะ
พูดถึงเรื่อง
ซีรีส์
งานนิดนึง
ตอนนี้คุณพี่ใกล้แล้วเนาะ
ค่ะ ใกล้จะจบแล้วค่ะก็วันนี้ EP 19 พรุ่งนี้ EP 20 ก็เป็นตอนจบแล้วค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยคือเรื่องเข้มข้นมากๆโดยเฉพาะแบบทุกตัวละครเลยคืออย่าง คุณพี่ขุนเอก กับคำดวงเนี่ยเขาก็เริ่มเผยความในใจต่อกันแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องไปรอลุ้นว่ายี่สุนจะยอมรับความจริงได้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะไปก่อเหตุการณ์อะไรไปสร้างเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าค่ะแล้วก็ฝากติดตามจุดจบของยี่สุนด้วยนะคะ
feedback ที่ได้รับจากแฟนๆนี้มันตรงกับใจที่แบมเคยหวังไว้ป่ะ
ตรงนะคะถือว่าตรงเลยเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละครนี้เป็นเล่นเป็นประมาณนี้ feedback น่าจะประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลายๆคนก็ให้ feedback ตรงเลยแต่ว่าที่ extra ขึ้นมาคือบอกว่าแบบเอ้ยชุดสวยดูสวยดูแบบ แล้วก็ฉากแบบตลกน่าติดตามเลยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง feedback ที่เกินคาดค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามกันมา
ยี่สุนนี่คือแบบ เราร้ายแบบสวย
ค่ะคือตอนแรกอะก็เข้าใจอย่างนั้นว่าเขาร้ายแบบว่าขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังๆมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเฮ้ยเริ่มหลุดๆบ้างเล่นของบ้างอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้ค่ะ
เอามาถึงว่าตัวละครนี้ก็ได้รับความเอ็นดูจากแฟนๆเยอะเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ คือหลังๆเจอเขาก็จะบอกว่าอุ๊ยแบบตัวจริงน่ารักจังเลยแต่ว่าไม่ค่อยชอบยี่สุนเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นมากกว่าค่ะ
ก็ถือว่าเล่นถึง
ก็ดีใจใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นถือว่าเขาเรียกว่าอะไร ตามคาดค่ะ
บทยี่สุนนี่แอบพลิก บทกับ character ตัวเองนิดนึงไหมฮะ
พลิกเลยค่ะพลิกหนักเลยคือตอนเวิร์กช็อปอะค้นหาตัวละครก็คือใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเขามีหลาย layer บางทีเขาก็เหมือนจะฉลาดบางทีเขาก็แบบอะไรของเขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพยายามเข้าใจความคิดเขาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าดีไซน์ออกมาคือยากพอสมควรใช่ไหมกว่าจะเป็นตัวละคร
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งค่ะ
ถือว่าเป็นบทที่ทำให้แบมได้แบบพัฒนา skill เหมือนกัน
เยอะเลยค่ะคือได้พัฒนา skill เยอะมากเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะความลึกของตัวละครเยอะกว่าตอนที่แบมเล่นเป็นหม่อมหลวงปกเกตค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
แบมชอบอะไรในตัวละคร สำหรับยี่สุน
ชอบในความ naive ของเขาอะความที่เขารักคุณแม่แล้วเชื่อฟังคุณแม่มากๆเนี่ยค่ะคือ ก็เป็นอะไรที่หาได้ยากในอาจจะแบบในทุกๆยุคสมัยเลยที่แบบคนหนึ่งที่ยอมที่จะเชื่อคุณแม่เชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่มากขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีเสน่ห์คือถ้าเกิดเขาเจอคนที่ชักนำไปในทางที่ดีเขาก็คงจะไปได้ดีสุดๆอะไรเงี้ยค่ะแต่บังเอิญคุณแม่สอน อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออ
ก็เอาใจช่วยยี่สุนว่าเขาจะกลับตัวได้ไหมเนาะ
ค่ะก็ฝากเอาใจช่วยยี่สุนด้วย2 EP สุดท้ายแล้วนะคะ
รับชมได้ทางไหน
รับชมได้ทางช่อง 3 นะคะ พุธพฤหัสนะคะ 2 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทาง3 plus ด้วยค่ะ
มาที่ซีรีส์ Girl Love ต่อ
ค่ะ
มี Fulfill อะค่ะ
Fulfill the Series ค่ะ
เล่นคู่กับน้องอุ้มเป็นไงบ้างคะตอนนี้กระแสดีมาก
ค่ะ กระแสถือว่าดีมากดีเกินอันนี้ดีเกินคาดเลยคือตอนแรกเราคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบ mood มันจะออกมาเป็นยังไงนะแบบแฟนคลับจะชอบหรือเปล่าจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเพราะว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆทั้งสำหรับแบมแล้วก็สำหรับพี่อุ้มด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงกับการที่ว่าได้รับการตอบรับมากขนาดนี้
happy มากแล้วก็อยากเปิดกล้องแล้วเพราะว่าคือรู้แบมมารู้ sequence ของเรื่องแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นบทค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวทุกคนมากเลยอย่างเงี้ยบางทีเราอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราก็เคยเป็นแบบเหมือนเราเลย dialogue นี้อะไรเงี้ยค่ะ
คือยังไม่ทันเปิดกล้องค่ะทุกคนก็เริ่มเขินกับแบมกับอุ้มแล้วอะตอนนี้
<chuckles> ขอบคุณค่ะเขินเหมือนกัน <chuckles>
ตอนวันแรกที่เขาปล่อย pilot แบบแบมน่าจะอยู่ในทวิตเตอร์ทั้งวันหรือเปล่าวันนั้น
วันนั้นเหมือนมีใช่ค่ะก็คือตามมาดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเห็น feedback แล้วแบบเสียงไปค่อนข้างแตกไปในหลายทางแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเออผลตอบรับดีเกินคาดมากๆค่ะ
คิดยัง
ถ้าย้อนไปวันที่แบบว่าเราตัดสินใจเข้ามาในเส้น sapphic เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆเคยบอกอยู่แล้วว่าเป็น Sapphic เป็นอะไรที่แบมอะอยากจะทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ชอบแล้วเราก็เป็นอะไรใหม่ๆด้วยค่ะพอเหมือนเขาติดต่อมาแล้วก็เห็นเป็นบทนี้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักคือมันเป็นซีรีส์ที่มีความ comedy เป็น feel good เป็นแบบมีมาเติมเต็มให้ทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากทำค่ะแล้วก็อยากจะทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ยากไหมคะกับการที่เปลี่ยนจากปกติมาเป็น Girl Love
ยากไหมแบมว่าในเรื่องของการค้นหาตัวละครยากพอๆกันเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เราต้องเข้าใจเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะแบบมีอะไรที่แตกต่างกันจากละครอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็มันจะมีความธรรมชาติมากกว่าแบบบางที dialogue มันก็ไม่ได้ fix มาก you อยากทำอะไร you ทำเลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราดีไซน์ออกมาคนดูจะชอบหรือเปล่า
รอบ pilot มีแบบเขาเรียกอะไรคอมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกใจฟูมีไหมคะ
<chuckles> ใจฟูก็มีคนบอกว่าเอ้ยเห็นเคมีของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เคมีที่แบบเออดูจิ้นได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเออก็จริงอะเราก็ดูแล้วยังเขินเลยก็ไม่ค่อยกล้าดูแบบพวกฉาก love scene ก็อาจจะ skip ไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ซีนที่ทุกคนเถียงกันแบบตอนที่มันเป็น drama ที่แบบว่าไออุ่นกับพาฝันทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะซีนนั้นก็เป็นหนึ่งซีนที่คนพูดถึงเยอะก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วที่แบบว่าเวิร์กช็อปกันมาอะไรเงี้ยค่ะซีนนั้นเป็นเวลาตอนถ่ายอะใช้เวลานานที่สุดเลยค่ะ
เก็บไว้นานไหมเรื่องเนี้ยกว่าจะแบบว่าได้เปิดตัวในวันเนี้ย
นานไหมไม่นานประมาณ2เดือนถือว่านานไหมคะประมาณ2เดือนใช่ค่ะ
การที่แบบว่ามันต้องเก็บไว้แบบบอกใครไม่ได้นี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ทุกคนเหมือนจะรู้อยู่แล้วเลยอะ <chuckles> พอเปิดมาไม่เห็นมีใครเซอร์ไพรส์เท่าไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นก็ฝากให้แฟนๆรอติดตามจะได้ดูช่วงไหนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะคิดว่าปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะก็เดี๋ยวจะคิดว่าเขาน่าจะกำลังเร่งเปิดกล้องให้เร็วที่สุดนะคะก็ฝากติดตาม Fulfill the Series ด้วยนะคะ
ขนลุกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ